สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Pink ค่ะและสำหรับเทปนี้นะคะก็เป็นเทปพิเศษเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเนื่องจากว่าสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะโรคอ้วนตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคะเพราะว่าโรคอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินน้ำหนักมากเนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวนำมาซึ่งโรคร้ายหลายโรคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงมีโรคไขข้อเสื่อมโอ้ปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยที่สำคัญไม่สวยด้วยล่ะค่ะใส่อะไรก็ไม่สวยแต่วันนี้ล่ะค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้เชี่ยวชาญถึงสองท่านเลยทีเดียวนะคะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคอ้วนของเรานี่แหละค่ะ ท่านแรกเนี่ยนะคะท่านนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยจำกัดนะคะขอต้อนรับค่ะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้อง
ไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้นและผอมลงนี่คำถามแรกต้องทักและเชื่อว่าหลายคนทักแบบนี้เหมือนกันไหมคะ
ใช่เยอะเยอะมากก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวพรรณเราดูสวยงาม
ค่ะ สดใสสวยงาม
อ่าแล้วก็
รวมไปถึงรูปร่าง
รูปร่างหุ่นเรากระชับขึ้นดูดีขึ้นี่
น
ตอนนี้ก็มีตัวน้องใหม่ก็คือซันสลินนะน้องป้องจ้ะ
นี่ ซันสลินนะคะน้องใหม่ล่าสุดนะคะจากบริษัทสตาร์ซันชัยจำกัด
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงได้ออกตัวผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักขึ้นมาล่ะคะ
เพราะตอนนี้บริษัทก็เล็งเห็นว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยน่าจะทำตลาดในประเทศไทยได้ก็คือว่าผู้หญิงเราเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากก็คือมุ่งแต่จะในเรื่องของความสวยงาม
ถูกต้อง
ทำให้หุ่นดูดีขึ้น
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าอ้วนเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ดูไม่สวยใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวยไม่มั่นใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่มั่นใจ อืม
ก็เลย ไปเสาะหามาท่านประธานก็เสาะหาสิ่งดีๆมาให้กับสมาชิกเราหรือว่าผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
มาได้ทานกันอย่างเงี้ยค่ะน้องป้อง
ก็เลยเป็นที่มาของซันสรินน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะเราไม่ได้มากันสองท่านนะพี่เจี๊ยบค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ จ้ะ
เราพาผู้เชี่ยวชาญเป็นหนึ่งท่านนะคะ ที่จะให้ความรู้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของซันสลินว่ามีส่วนประกอบของอะไรแล้วแต่ละส่วนประกอบเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะ ต้อนรับเลยนะคะสำหรับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ คุณปิวปริยากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มาอีกแล้ว มาตอบปัญหาให้เราหายขายข้อเอ่อหายปัญหาข้องใจของเรา
จ้ะ ใช่ใช่
นะคะ
อย่างเหมือนอาพี่จะถามนิดนึงว่าอ่าคุณปิวเราเนี่ยสามารถทราบได้ยังไงว่าน้ำหนักเราเนี่ย อ้วน
โอ้
หรือน้ำหนักเกินมาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเป็นคำถามที่ทุกคนเจออยู่เลยนะคะ เพราะบางทีคนนึงทักว่าอ้วน คนนึงบอกกำลังดีเลย
อ้าว
คนนึงบอกผอมแล้วฉันจะเอาตัวไหนเป็นมาตรฐานนะ
อ่านั่นแหละ
ใช
โอ้ใช่
คะ แต่จริงๆการวัดหรือว่าการคำนวณมันก็มีอยู่นะคะ
่
ว่าการคำนวณดัชนีมวลกายเป็นยังไงบ้างนะคะการคำนวณดัชนีมวลกายก็คือเป็นง่ายๆค่ะ
ค่ะ
สูตรง่ายๆทำเองที่บ้านก็ได้นะคะ โดยการเอาน้ำหนักเป็นตัวตั้งนะคะ
อืม
แล้วหารด้วยส่วนสูง
อืม
แต่ส่วนสูงต้องเป็นเมตรนะคะ สมมติว่าเราสูงที่หนึ่งร้อยหกสิบก็เป็นหนึ่งจุดหกคูณกันสองครั้งแล้วไป
หนึ่งจุดหก
อืมค่ะ
หารที่น้ำหนักนะคะ หลังจากหารมาแล้วได้ตัวค่าสรุปเท่าไหร่นะคะ หรือผลลัพธ์ที่ได้ก็มาแปลผลอีกทีหนึ่งนะคะ การแปลผลของเขาก็จะมีน้ำหนักแบบนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
อืม
มีน้ำหนักเกิน อ้วนระดับหนึ่ง อ้วนระดับสอง อ้วนระดับสาม อย่างนี้นะคะ แต่ก็คือค่าที่ได้สมมุติว่าอย่างเช่นนะคะ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบสูงเท่าไหร่คะ
เอ่อของพี่เนี่ยสูงร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักพี่แค่สี่สิบห้า
อ่า
น้ำหนักแค่สี่สิบห้า ก็สี่
คิดยังไงคะ
สี่สิบห้า หารด้วยน้ำหนัก หารด้วยส่วนสูงนะคะ หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
คูณกันสองครั้งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบ นะคะ ประมาณยี่สิบซึ่งเป็นค่าปกติ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะคะ ก็จะแปลผลออกมานะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ถ้าเกิดอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ ถึง ยี่สิบสามจุดสี่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ๋
อื
นะคะ แต่ถ้าใคร
มค่ะ
อ
อยู่ในช่วงที่เป็น ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบแปดจุดสี่ ถือว่าน้ำหนักเกินมาตรฐานนะคะแต่ถ้า
น้ำหนักเกินแล้ว อืม
อืม
ยี่สิบแปดจุดห้า นะคะ ถึง สามสิบสี่จุดห้า ถือว่าอ้วนระดับหนึ่งนะคะ
อื
อืมค่ะ
แต่ถ้าสามสิบห้า
ม
จนถึง สามสิบเก้า ก็อยู่ระดับอ้วนระดับสอง แต่ถ้าเกิด สามสิบเก้า สี่สิบ ขึ้นไปก็อ้วนระดับสามแล้วนะคะ
อืม
อืม
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอยู่ตรงไหนนะคะ แต่บางคนบอกว่ามันเลื่อนขั้นต่ำลงมาได้ไหมได้ ถ้าเรารู้จักการควบคุมอาหารหรือควบคุมพฤติกรรมการรับประทานต่างๆของเราค่ะ
อืม ทีนี้บางคนเนี่ยพอวัดค่าออกมาแล้วมันได้ปกติอะแต่ว่าทำไมรู้สึกว่ายังไม่พอใจกับรูปร่างตัวเองคือแขนก็มี
แขนยังใหญ่อยู่
ขาต้นขาเนี่ยโอ้โหบางคนบอกนี่ต้นขาหรือโต๊ะสนุกเนี่ย
อ้วน เออ
หรือบางคนเนี่ยไขมันมากองอยู่หน้าท้อง อันนี้เนี่ยมันยังไงอะคุณปิวคะ
ค่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่า บี เอ็ม ไอ นะคะ คือสัดส่วนมาตรฐานนะคะแต่ว่าโดยเป็นสัดส่วนโดยรวมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นต้นแขนต้นขาเนี่ยมันจะขึ้นที่บุคคลนะคะ
อ๋
อื
บางคนรับประทานไขมัน
ม
อ
เยอะๆเข้าไปก็จะไปสะสมอยู่ที่ต้นแขนบ้าง บางคนอาจจะไปสะสมที่หน้าท้อง บางคนไปสะสมที่ต้นขา อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ดังนั้นไม่ใช่ว่า
อืม
บี เอ็ม ไอ มาตรฐานแล้วแสดงว่าฉัน perfect ทุกส่วนไม่ใช่ ก็ยังมีบางส่วนเขาเรียกว่าไขมันสะสมบางส่วนหรือเฉพาะที่นั่นเองค่ะ
อ๋อ แสดงว่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นมาตรฐาน แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าคุณปกติแล้ว ฉันแถวนี้ปล่อยแล้ว
ใช
ไม่ได้
่
ต้องดูแลคือดูให้มันสมส่วนทั้งหมดเลย ก็เลยเป็นที่มาว่าบริษัท Star Sunshine ก็เลยได้นำเข้าผลิตภัณฑ์ซันสลินขึ้นมา
ใช่
ซึ่งก็อันนี้เนี่ยเป็นแบบชนิดผงนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
ค่ะ
อันนี้เป็นกล่องนะคะ ในกล่องเนี่ยก็คือว่าเปิดมาเนี่ยก็จะมี
จะมีสิบซอง
สิบซองเป็นซองอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอซองนี่ในซองนี่นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบว่าโปรตีนสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
จากถั่วเหลืองด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยสับสนเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเป็นกาแฟหรือเปล่า
กา ใช่กาแฟลดน้ำหนักหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
อ่า อันนี้เป็นไงใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบคะ
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้เป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเวลาเราเราจะดื่มเนี่ยให้เราฉีกซองแล้วก็ดมดูก่อน
ค่ะ อืม
มันจะหอม มีกลิ่นอโรมา
นี่ไงสำคัญเนี่ยกลิ่นอโรมา
ซึ่งซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติตัวนี้ค่ะ
โอ้โห เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ถึงบอกว่าก่อนที่จะทานเนี่ยฉีกซอง แล้วดมกลิ่นก่อน กลิ่นเนี่ยชวนน่าหลงไหลให้เราดื่มเหลือเกิน
ชวนดื่ม ใช่
แล้วพอดื่มไปแล้วเนี่ยรสชาติก็อร่อยจนทำให้แบบว่าบางคนเนี่ยแก้วเดียวไม่ไม่พอนะ
อร่อย
ขอเบิ้ลต่อแล้วกันเพราะอร่อยเหลือเกิน
ใช่
คือทานเหมือนทานแบบว่ารสชาติอร่อย อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้แหละคือซันสรินนะคะที่เราเห็นกัน แต่ทีนี้เนี่ยในซันสรินก็มีส่วนประกอบต่าง
มีทั้งหมดเนี่ยก็คือสามหลักๆเลยก็คือสามอย่าง
ๆค่ะ ค่ะ
หนึ่งโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง
อืม
สองเวย์โปรตีน
ค่ะ
ที่สำคัญคือเส้นใยจากข้าวโพดตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการย่อยได้ดีใช่ไหมคะ
โอ้โหอันนี้ต้องถามคุณปิวนิดนึงว่าแต่ละตัวเนี้ยเขาช่วยอะไร
อ่า
นะทำหน้าที่อย่างไร
ใช่
แล้วก็ช่วยอย่างไรได้บ้าง เริ่มที่ตัวแรกก่อนก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอขอขั้นนิดนึงคือ
ค่ะ
พี่ได้ มีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงงานซึ่งเป็นโรงงานเดียวกับตัว
อ๋อค่ะ
Sun Powder ที่เราจำหน่ายอยู่
อ่า
ตอนนี้ยอดก็มาแรงมากน้องป้อง
ค่ะ
ค่ะซึ่งโรงงานเนี้ยเป็นโรงงานที่ใหญ่
อืม
ผลิตภัณฑ์ผลิตพวกอาหารเสริมพวกนี้ใหญ่มากในมาเล
ค่ะ
ซึ่งโรงงานนี้เนี่ยเขาจะเน้นก็คือว่าออร์แกนิกล้วนๆก็คือว่าธรรมชาติล้วนๆไม่มีเขาเขาจะไม่เขาจะไม่เอาสารเคมีมาบรรจุในผลิตภัณฑ์ของเขาทุกตัวเลย
อ๋อไม่มีสารเคมี อ๋อ
พี่กล้าการันตีได้
ค่ะ
แล้วตัว Sun Powder เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็ ดื่มมาตั้งหลายปีมากแล้ว
อ
ตั้งแต่บริษัทเปิด
ืม ค่ะ
อ่าพี่ถึงมั่นใจว่าโรงงานเนี้ย เอ่อเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน
นี่ไง เพราะว่าเราไปดูเองมากับตาแล้วเห็นเลยว่าออร์แกนิก
อ่า ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กังวลว่า เอ๊ะ จะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในซันสลินหรือเปล่า ตอบได้เลยนะคะว่าไม่มี
ไม่มีคือคือจะไม่มีสารกระตุ้นทำให้ลดน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
อ่าเร็วหรือวบวาบลงไปก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม อื
จ้ะ
ม ค่ะ เอาละค่ะ แต่ว่าตอนนี้หลายคนอยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วซันสลินเนี่ยมีกระบวนการอย่างไร ทำงานอย่างไร ทำไมถึงช่วยให้รูปร่างเนี่ยสวยได้สมส่วนกระชับได้รูปเพราะอะไร
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอบคำถามกันค่ะ
ตัวซันซารินหนึ่งซองนะคะสกัดมาจากถั่วเหลืองถึงสองร้อยกิโลกรัม
อืม
โอ้โ
โอ้โ
นะคะเพราะว่า
ห
ห
ปกตินี่ถ้าใครอยากได้คุณค่าทางอาหารเหมือนกับกินซันซารินเนี่ยนะคะ คุณต้องไปซื้อถั่วเหลืองมาสกัดถึงสองร้อยกิโลเลยทีเดีย
อื้อหือ
โอ้โ
วนะคะ
ไม่มีใครสามารถกิน
ห
ค่ะดังนั้น
ได้
ไม่มีใครทานได้
ถ้าเกิด
นี่ซองเดียวจบเลย
อ้วน ไขมัน โยโย่เอฟเฟกต์ หมดปัญหา สตาร์ซันชายเปิดตัวน้องใหม่ ฉีกมิติใหม่ของวงการลดน้ำหนัก ผอม เพรียว ใส ไร้ไขมัน
ซันสลิน โปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติ ทานง่าย กลิ่นหอม รสชาติอร่อย ไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์ มีสารควบคุมฮอร์โมนแกรินในกระเพาะอาหาร ไม่ทำให้หิวบ่อย ฟรุกโตส น้ำตาลที่สกัดให้ความหวานจากผลไม้ ไฟเบอร์จากข้าวโพด รับประทาน หนึ่งถึงสอง ซอง ก่อนอาหารเช้าเย็น เทหนึ่งซองในน้ำอุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้ละลายแล้วดื่ม
ซันสลินสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ ด้วยประโยชน์ และส่วนผสมที่ลงตัว เปลี่ยนรูปร่างใหม่ให้ตรงใจคุณ
ซันสลิน โปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติชนิดผง ผ่านการรับรองอย.ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติ หนึ่งกล่องราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สี่กล่องเพียง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีทันที หนึ่งกล่อง
ความเร่งรีบในสังคมปัจจุบันที่เราต้องเผชิญ ความเครียด สังคมวุ่นวาย มลภาวะเป็นพิษ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้เราต้องเผชิญกับโรคต่างๆ มากมายโดยที่คุณไม่รู้ตัว เราจึงมีตัวช่วย Red Moss
เราผลิตด้วยระบบ เอ็น แฮป Soft เป็นระบบเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัย สูตรลับเฉพาะของเลดมอส ซึ่งสามารถแตกตัวได้ดีในน้ำและน้ำมัน โดยการอาศัยน้ำดี
ด้วยส่วนประกอบ แปด ชนิด น้ำมันลินซีด น้ำมันจมูกข้าว น้ำมันสกัดจากเมล็ดองุ่น น้ำมันโบราด น้ำมันงาหม่อน น้ำมันเบซินญี่ปุ่น น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรส สารสกัดจากถั่วเหลือง ส่วนผสมหลัก แอนตาเซนทีนสามารถเข้าถึงทุกส่วนของเซลล์ในร่างกาย อวัยวะและผิวหนัง ประโยชน์ หนึ่ง ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย สอง ช่วยป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง สาม ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน สี่ ช่วยพัฒนาคุณภาพการเคลื่อนที่จำนวนสเปิร์มได้ดีมากขึ้น ห้า ช่วยป้องกันสุขภาพดวงตา ลดการเกิดต้อกระจก หก ช่วยทำหน้าที่ให้ผิวอ่อนเยาว์ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดสิวฝ้ากระ เจ็ด ช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ แปด ช่วยป้องกันโรคกระเพาะอาหารอักเสบ เก้า ช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อ สิบ ช่วยลดการเป็นมะเร็งในเต้านม ประโยชน์แอสตาเซนทีนและผิวขาวกระจ่างใส แอสตาเซนทีนช่วยในการควบคุมน้ำมันโดยการขับน้ำมันผิว จากการสำรวจพบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่มีสุขภาพดีจำนวน สามสิบเจ็ด คน รู้สึกว่าน้ำมันของผิวที่บริเวณจมูกมีความสมดุลหลังจากใช้แอสตาเซนทีน หก มิลลิกรัม เป็นเวลา หก สัปดาห์ ขนาดของจุดด่างดำจากวัยที่มากขึ้นลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้แอสตาเซนทีน หก มิลลิกรัม เป็นเวลา แปด สัปดาห์ การเปรียบเทียบการทำหน้าที่ต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันของแอสตาเซนทีนเมื่อเปรียบเทียบ แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า มากกว่าวิตามินอี หนึ่งพัน เท่า แรงกว่าโคคิวเทน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า มากกว่าเบต้าแคโรทีนอยด์ สี่สิบ เท่า อาหารเสริมเพื่อสุขภาพช่วยฟื้นฟูความอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอก ท่ามกลางสภาวะแวดล้อมที่วุ่นวายในโลกปัจจุบัน Red Moss ผ่านการรับรองจากอย.ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Red Moss ปกติ หนึ่ง กล่องราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ สี่ กล่องเพียง สามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Lady Pink นะคะ อย่างที่บอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากจะมีรูปร่างได้สัดส่วน รวมไปถึงมีผิวพรรณที่สดใสด้วยค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าส่วนประกอบหลักๆในซันสลินก็จะมีอยู่ประมาณสามอย่างก็คือว่าโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง
อืม อ่า
แล้วก็เส้นใยจากข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดคือเวย์โปรตีน
โอ้โห
อ่า
ทีนี้เนี่ยคือส่วนประกอบหลักๆสามตัวที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ซันสรินเลยทีนี้แต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยอย่างไร
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการทำงานของเขาคือยังไงคะปิวคะ
ค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ซันสลินของเรานะคะอย่างที่มีส่วนประกอบหลักๆอย่างที่คุณเจี๊ยบบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองมีในเรื่องของเวย์โปรตีนนะคะแล้วก็มีในส่วนของไฟเบอร์จากข้าวโพดนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งฟังดูแล้วก็ธรรมชาติล้วนๆอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ใช่ใช่
เราก็มาดูในเรื่องของส่วนประกอบตัวแรกเลยนะคะตัวของเวย์โปรตีนก่อนแล้วกันนะคะเวย์โปรตีนนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันคืออะไรไม่คุ้นเลยนะคะเวย์โปรตีนคือสารสกัดที่นำเอามาเฉพาะโปรตีนโดยที่ไม่มีไขมันหรือบางคนอาจืจะนึกถึงในรูปแบบของนมบ้างหรือบางคนอาจจะคุ้นเคยกับวงการของนักกล้าม
อ ม
อ่าใช
หรือนักเพาะกายอะไรเงี้ยนะคะเวย์โปรตีนจริงๆแล้วเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะตัวนี้มันจะไม่สะสมให้เกิดไขมันในร่างกายนะคะเพราะ
่
อืม
กระบวนการแตกตัวหรือการเผาผลาญระหว่างโปรตีนกับการแตกตัวของคาร์โบไฮเดรตไม่เหมือนกันนะคะถ้าอย่างบางคนทานข้าวได้เยอะอิ่มแล้วก็จะหยุดรับประทานแต่เวย์โปรตีนถ้าเกิดเรารับประทานไปแล้วนะคะตัวนี้จะมีการแตกตัวแล้วร่างกายสามารถนำไปใช้โดยที่ไม่มีไขมันสะสม
อ๋อ
นะคะอันนี้คือเวย์โปรตีนแต่ถ้าเป็นในเรื่องของโปรตีนสกัดที่ได้จากถั่วเหลืองตัวนี้จะมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการอยู่จำนวนมากดังนั้นเมื่อร่างกายรับประทานเข้าไปจะอุดมไปด้วยในเรื่องของวิตามินเกลือแร่และก็สารอาหารต่างๆมากมายนะคะเราทานเข้าไปแล้วก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเมื่อร่างกายทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะร่างกายเราได้ครบแล้วนะคะก็จะหยุดรับประทานอาหารหรือทำให้เราอิ่มนั่นเองค่ะแล้วก็ส่วนประกอบตัวที่สามนะคะคือเส้นใยจากข้าวโพดซึ่งเส้นใยจากข้าวโพดตัวนี้นะคะจะมีในเรื่องของพรีไบโอติกนะคะคือจะไม่ย่อยในกระเพาะอาหารจะไม่ย่อยในเรื่องของลำไส้แต่จะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ลำไส้ใหญ่หรืออุจจาระทำให้อุจจาระนิ่มนะคะแล้วก็ทำให้มีการขับถ่ายอุจจาระได้ง่ายขึ้นนะคะตัวนี้ถ้าเกิดรับประทานต่อเนื่องกันจะช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดริดสีดวงป้องกันการเกิดมะเร็งของลำไส้นั่นเองค่ะ
อืม อ๋อ อืม อืม
อ๋อ
อืมเพราะเรามีเส้นใย
นี่ อื
ค่ะ
ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วย
ม อื มค่ะนี่อันนี้ก็คือ
ค่ะ
เอ่อส่วนประกอบหลักๆสามตัวที่อยู่ในซันสลินทีนี้ถ้าพูดถึงกลไกการทำงานเมื่อรับประทานซันสลินเข้าไปล่ะคะ
ค่ะ ค่ะตัวซันซารินหนึ่งซองนะคะสกัดมาจากถั่วเหลืองถึงสองร้อยกิโลกรัม
อืม
โอ้โ
โอ้โ
นะคะเพราะว่า
ห
ห
ปกตินี่ถ้าใครอยากได้คุณค่าทางอาหารเหมือนกับกินซันซารินเนี่ยนะคะคุณต้องไปซื้อถั่วเหลืองมาสกัดถึงสองร้อยกิโลเลยทีเดียว
โอ้
ไม่มีใคร
นะคะ
โห
สามารถกินได้
ค่ะดังนั้นถ้าเกิด
ไม่มีใครทานได้ นี่ซองเดียวจบเลย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ดังนั้นตัวถ้าเกิดเราทานซันสลินเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกฤทธิ์แบบผสมผสานกันทั้งในเรื่องของเวย์โปรตีนทั้งในเรื่องของโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ
และการทำงานร่วมกับไฟเบอร์ของอาจากข้าวโพดนะคะตัวนี้เมื่อรับประทานเข้าไปนะคะ
อืม ค่ะ
โดยโดยการเริ่มตั้งแต่การชงในน้ำน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ
ค่ะ
ไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สองร้อย ซีซี เรารับประทานเข้าไป่ร่างกายก็จะมีการแตกตัวหรือการเผาผลาญของเวย์โปรตีนนะคะ
ใช
ก็จะทำให้ร่างกายได้กลูโคสนะคะ เมื่อกลูโคสได้รับในร่างกายสมองก็เอมีอาหาร มีสารอาหาร มีกรดอะมิโนที่จำเป็นแล้วนะคะ
อ
ก็จะไปยับยั้งการหลั่งกรดเกรลินนะคะ
ืม
ยับยั้งการหลั่งเกรลินฮอร์โมน เกรลินฮอร์โมนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ เกรลินฮอร์โมนโดยผลปกตินะคะ
อืม
อยู่ที่กระเพาะอาหารและก็อยู่ที่ไฮโปทาลามัสค่ะ
อืม
เมื่อไหร่ที่สองตัวนี้จะหลั่งก็เมื่อที่เราหิวค่ะ
อืม
อ๋อ
ถึงมื้ออาหารเสร็จก็จะหิวมาก แต่ถ้าคนอ้วนก็จะหิวมากหน่อยนะคะแต่ถ้าเมื่อ
อื
อ๋อ
ไหร่ที่หิวมากๆทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเกิดการเผาผลาญได้ไขมันสะสม
ม
ก็ที่จะบอกแหละค่ะว่าน้ำหนักเกิน
อ้าว
ไขมันเกินต้นแขนต้นขา ก็อยู่ที่ว่าใครทานคาร์โบไฮเดรตน้อยหรือมาก
ค่ะ
แต่ถ้าคุณทานซันสลินไปแล้วนะคะ จะได้การแตกตัวของโปรตีน ซึ่งการแตกตัวตัวนี้นะคะ จะไม่มีการสะสมของไขมัน
อ๋
อ๋อ
ดังนั้นจะไปชะลอในเรื่องของคือไปลดความอยากอาหาร
อ
แต่เราก็ยังหิวอาหารเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าจะทานได้น้อยลงนะคะ อิ่มเร็ว อิ่มนานนะคะ ก็ลดปัญหาเรื่องของการกินจุกกินจิกของคนทั่วๆไปืนะคะ
อืม อ ม
แล้วก็อีกอย่างตัวนี้ยังไปลดในเรื่องของการดูดซึมอินซูลินในเส้นเลือดด้วย
อื
ดังนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลนะคะ
ม
ก็จะช่วยให้ตัวนี้ดูแลอย่างมีคุณภาพนะคะ และก็สุขภาพจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
โอ้โห
นะคะ เมื่อเราอยากอาหารได้น้อยลง เราทานอาหารได้น้อยลงนะคะ แต่มันมีการไปเผาผลาญพลังงานเก่ามาใช้นะคะ ก็จะทำให้
อืม
น้ำหนักเราลดลง
น้ำหนักเราลดลงนะคะ
อ๋
อืม
ค่ะ
อเป็นที่มา
ใช่
ว่าทำไมทานซันสลินแล้วเนี่ยรูปร่างถึงสวยได้สัดส่วน
ใช่
เพราะว่าทานแล้วเนี่ยคือไอตัวไขมันใหม่จะเข้ามาเนี่ยมันก็ช่วยตรงนี้ และยังดึงไขมันเก่าออกไปอีกไม่น่าล่ะ และอย่างผู้ที่สามารถทานได้เนี่ยมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่แล้วก็เพศไหนทานได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือทานได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะสามารถเริ่มทานได้ตั้งแต่อายุ
ค่ะ
สิบสอง ขวบนะคะจนถึงวัยสูงอายุเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยวิธีการทานเนี่ยคือเขาเรียกว่าสูตรเนาะสูตร
ใช่ใช่
สูตรความงามวิธีการทานทานอย่างไรให้เห็นผลทานอย่างไรให้แบบว่าเห็นผลชัดเจนเลยมีมีสูตรไหมคะเคล็ดลับ
อืม
ค่ะ แน่นอนค่ะ บี เอ็ม ไอ ที่บอกต้นชั่วโมงไว้นะคะ นั่นแหละค่ะ คำนวณเสร็จนะคะ ใครอยู่น้ำหนักเกินมาตรฐานก็วันละ หนึ่งถึงสอง ซอง
หนึ่งถึงสองซอง
แต่ใครขึ้นใช่ค่ะ แต่ใครอยู่ในระดับหรืออยู่ในเกณฑ์ของอ้วนระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ค่ะ แต่ไม่ควรเกินวันละสี่ซองค่ะ
อ
อ๋
ื มค่ะ
แล้วทานก่อนหรือว่าหลังอ่ะทานอาหารยังไงคะ
อ่าทานเป็นก่อนอาหารครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้จะไปหลั่งในเรื่องของกลูโคสในกระแสเลือดแล้วก็จะมีผลในเรื่องของการไปยับยั้งในส่วนของเกรลินในกระเพาะอาหารและไปยับยั้งเกรลินในไฮโปทาลามัสนะคะเราเน้นนิดนึงค่ะของเราไม่มีสารกดประสาทนะคะ
อืม อื
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเด็กรับประทานเนี่ยจะมีผลกระทบไหมตัวนี้เป็นโปรตีนไปช่วยบำรุงเซลล์สมองของเด็กด้วยนะคะโปรตีน
ม
อืม
ก็คือในเน้นในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะค่ะ
อือหือนี่ไง สรุปแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติว่าน้ำหนักตัวปกติแล้วแต่ว่าอยากจะลดพวกต้นแขนต้นขาก็ทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองก่อนรับประทานอาหารหนึ่งถึงครึ่งชั่วโมงก็คือทานได้เลย
อืม แล้ว แล้วเอ่อผู้สูงอายุวัยชราเนี่ยทานได้ไหมคุณปิว
อ่า อื
อ่า
ม
ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะในเรื่องของวัยชราหรือวัยทองหรือวัยผู้สูงอายุนะคะบอกได้เลยว่าตัวของตัวนี้นะคะจะมีในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะอย่างเช่นเขาจะเจอปัญหาในเรื่องของโรคเรื้อรังเช่นในเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะคะพอไปพบแพทย์แพทย์ก็จะบอกว่าให้ลดหรือว่าควบคุมน้ำหนักเขาจะมองหาอุ้ยควบคุมด้วยการกินหรือพฤติกรรมการกินแบบนี้แหละทำให้ฉันอ้วนแต่ให้ฉันควบคุมก็เกิดความทุกข์ใจนะคะแต่ถ้าเราจะเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ซันสลินเข้าไปนะคะตัวนี้จะไปช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีแล้วอีกอย่างตัวนี้นะคะมีสารไฟโตเอสโตรเจนที่ได้ถั่วเหลืองด้วยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการไปเติมเต็มหรือเพิ่มการเผาผลาญของผู้หญิงวัยทองได้อย่างดีเลยนะคะ
จ้ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม อ
อือหื
ื
อทีนี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยถามอีกกลัวทานไปแล้วจะโยโย่ไหมถ้าหยุดทานแล้วเนี่ยจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมไหมหรืออ้วนเหมือนเดิมไม่เท่าไหร่อ้วนกว่าเดิมหรือเปล่า
ม ใช่ใช่
ยังไงคะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ซันสลินของเรานะคะ side effect ในเรื่องของ yoyo effect ไม่มีแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ได้
อืม
อืม
ไปกดการทำงาน นึกถึงว่าตามท้องตลาดทั่วๆไปที่ผู้ใช้บริโภคเคยใช้กันนะคะกินไปแล้วหรือรับประทานไปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยไม่หิวข้าวเลยวันๆไม่ได้ทานอะไรเลยก็อยู่ได้แต่หลังจากหยุดกินไม่มีตัวกดมันจะกลับมาโยโย่แต่ของเรายังทานข้าวได้เหมือนปกติเพราะร่างกายเราได้
ค่ะ อืม อืม อืม
อืม
โปรตีนได้ในเรื่องของเวย์โปรตีนจากถั่วเหลืองบ้านนะคะเข้าไปเนี่ยร่างกายก็ยังซึมซับในเรื่องของการได้อาหารอยู่นะคะก็จะไปปรับหรือว่ายับยั้งค่อยๆลดนะคะถอยในเรื่องของเกรลินฮอร์โมนนะคะแต่ถ้าเป็นท้องตลาดเนี่ยคือไปกดเลยพอกดแล้วไม่มีตัวกดมันก็เขาเรียกว่ามันก็จะกลับมาหรือตีกลับนะคะเด้งกลับคืน
เด้ง
อื
มาแล้วเกิดเป็น yoyo effect นั่นเอง
ม
เหมือนสปริงอะ
นะคะ
เออ
เนาะไปกดไม่กินไม่กินไม่กินพอหยุดกินปุ๊บเด้ง
ใช่ค่ะ พอยก
เด้ง
ใช่ค่ะ
เลย อืมนี่ไงเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะหุ่นสวยนะคะโดยที่ไม่มี yoyo effect แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเป็นแบบออร์แกนิกล้วนๆเลยคือซันสรินตอนนี้มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบคะ
ใช่ค่ะ
ของดีราคาประหยัดมาอีกแล้วค่ะบริษัทสตาร์ซันชายยังยืนยันคำเดิมว่าต้องของดีและราคาประหยัดเพราะส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหตามท้องตลาดเราเห็นราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ทานแล้วก็ไม่ได้ผล
ใช่ใช่
แต่สำหรับซันสรินเนี่ยนะคะบอกเลยค่ะว่าหนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะซื้อสี่สตาร์ซันชายใจดีแถมให้อีกหนึ่งค่ะเท่ากับว่า
แถมหนึ่ง หนึ่งสี่แถมหนึ่งเหมือนเดิม
ห้ากล่องในราคา สองพั พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ โอ้โห คือเท่ากับว่า ห้า กล่องเนี่ยนะคะ คุณสามารถทานแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ถึง สามพัน นะ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ เองถูกมาก นี่หลายคนจะถามบอกว่าโปรแกรมหนึ่งอะห้ากล่องเนี่ย
ใช่
เห็นหลายๆคนมาเล่าให้ฟังลดได้กี่โลคะยังไงคะ
บางสมาชิกบางท่านที่ได้ได้ดื่มตัวซันสลินน่ะนะคะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าสองกล่อง
สองกล่องเห็นผลแล้ว
ลด ลดได้สามกิโล
สองกล่องสามกิโลโอ้โห
ใช่ค่ะ บางคนห้ากล่องเจ็ดกิโลก็มี
โอ้โห
แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน
อ่า แล้วแต่การปรับสมดุลร่างกายแต่ละคน
จ้ะ พฤติกรรมการกินด้วยแล้วก็
สำคัญ การออกกำลังกาย
การออกกำลังกายใช่ค่ะ
สำคัญมากๆ แต่ที่แน่ว่าถ้าทานซันสลินไปด้วย ควบคุมการกินไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วย เลิศค่ะ รับรองเลิศเลยทั้งหุ่นทั้งผิวจัดเต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ พี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มาให้ความรู้กับผลิตภัณฑ์ซันสลินของเราในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณปิวปริยากรค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ผู้ที่คิดค้นสูตรความสวยความงามของเราอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ให้ราคาพิเศษแบบนี้ด้วยนะคะ ท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยจำกัดค่ะ คุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ